รวมผลอุ่นเครื่องไทยลีกวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับเบากี้สารใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ฉลามชนพังคาบ้านในเกมอุ่นเครื่อง ส่วนมังกรโล่เงินได้อาทิตย์ยิงคนเดียว สอง ประตู บุกอัดนครปฐมยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา สิบห้า สิงหาคม ที่สนามชลบุรีสเตเดียม สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ลงสนามอุ่นเครื่องพบกับสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด ทีมจากศึกไทยลีก สาม โซนภาคตะวันตก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่จะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในเดือนกันยายนนี้ โดยการแข่งขันตามเวลาปกติครึ่งละ สี่สิบห้า นาที ซึ่งเกมนี้ทัพฉลามชนหมุนเวียนผู้เล่น โดยให้ผู้เล่นสำรองและดาวรุ่งลงสนามเสียเป็นส่วนใหญ่ ก่อนเป็นฝ่ายพ่ายไป ศูนย์ต่อหนึ่ง หลังเกมโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้กล่าวถึงการอุ่นเครื่องในนัดนี้ว่า เกมนี้เราเน้นให้ผู้เล่นหลายๆคนได้ลงสนามทั้งกลุ่มผู้เล่นสำรองดาวรุ่ง และผู้เล่นที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา นอกจากนี้ยังได้ทดลองเทคนิคและรูปแบบการเล่นต่างๆ ไปในตัวด้วยว่าผู้เล่นเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ซึ่งนักเตะก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีเรื่องที่ยังต้องแก้ไขกันอยู่ เชื่อว่าช่วงเวลาที่เหลือก่อนเปิดฤดูกาลน่าจะพร้อมมากกว่านี้ สำหรับชลบุรี เอฟ ซี จะลงสนามอุ่นเครื่องเกมนัดต่อไปวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามชลบุรีสเตเดียมพบกับสโมสรศุลกากรยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ นอกเหนือจากชลบุรี เอฟ ซี แล้วยังมีหลายทีมในโตโยต้าไทยลีกที่ลงสนามอุ่นเครื่องเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโปลิสเทโร เอฟ ซี ที่บุกชนะนครปฐมยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากอาทิตย์บุญจินดาที่ยิงคนเดียว สอง ประตู และควานเดฮี ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี บุกชนะนนทบุรียูไนเต็ด ได้ประตูจากนรุนศรียันเกม และฮาเวียร์ปตินโย และสุพรรณบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอสุโขทัย เอฟ ซี ไปอย่างสนุก สองต่อสอง ทั้งนี้โตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะจบฤดูกาลวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่